อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยครับท่านนิสิตทั้งหลายครับกราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนในรายวิชาปฏิสัมภิทามรรควิเคราะห์ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เราก็จะเรียนในเชิงวิเคราะห์นะวิเคราะห์คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคนะในคราวที่แล้วก็วิเคราะห์ในเชิง ชื่อของคัมภีร์นะท่านนิสิตก็ต้องอธิบายได้ตามชื่อของคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคก็คืออุบายวิธีที่จะให้ได้ปฏิสัมภิทา ซึ่งผู้ที่ได้ปฏิสัมภิทาก็คือพระอริยเจ้าพระอริยเจ้าทุกท่านเนี่ยจะต้องได้ ปฏิสัมภิทาทั้งหมดเพราะว่ามาพร้อมกับ มรรคผลนะก็คือต้องได้มรรคก่อนแล้วก็บรรลุผลเลยจากผลจึงจะเป็นปฏิสัมภิทาส่วนใครจะ ได้เพิ่มมากเป็นพิเศษหรือสมบูรณ์เป็นพิเศษก็ค่อยว่ากันนะแต่ว่า จะได้ปฏิสัมภิทาทุกๆท่านไปฉะนั้นปฏิสัมภิทามรรคก็คือ อุบายหรือว่าวิธีที่จะทำให้เป็นพระอริยเจ้าอย่างนี้ก็ว่าได้ก็คือ พูดในแบบแปลไม่ได้แปลโดยคำศัพท์แต่แปลโดยอรรถะนะเพราะว่าพระอริยเจ้าทุกท่านก็ได้ปฏิสัมภิทาอยู่แล้วอย่างนี้นะมรรคหรืออุบายที่จะทำให้ได้ปฏิสัมภิทา ตัวหลักก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนะส่วนตัวอื่นก็เป็นตัวเสริมอย่างเช่นการฟังการจดจำหรือการเรียนปริยัติพวกนี้ท่านบอกว่ามันเป็นตัวเสริมเข้ามานะส่วนการประกอบความเพียรในเรื่องวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นเหตุที่จะทำให้ถึงการบรรลุซึ่งตัวนี้เป็นตัวหลัก อีกตัวอื่นๆก็เป็นตัวเสริมให้เก่งกว่าคนอื่นเขาก็หมายถึงว่าพระอริยเจ้าทุกท่านเนี่ยมีปฏิสัมภิทาหมดแต่ว่าบางองค์ก็เก่งกว่าอีกองค์หนึ่งหรือแตกฉานกว่าอีกองค์หนึ่งในแง่นั้นในแง่นี้ก็ว่าไปก็ตาม แนวที่พระพุทธเจ้ายกย่องว่าใครเป็นเลิศด้านใดด้านใดอะไรประมาณนี้นะ สำหรับปฏิสัมภิทามรรคก็คำแปลก็บอกแล้วนะถ้าท่านจำไม่ได้ในคราวที่แล้วผมก็มีอ้างอิงไว้ด้วยก็คือใน อรรถกถาท่านก็จะมีคำแปลความหมายของปฏิสัมภิทาเอาไว้นะครับ แล้วก็คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยก็จะมีโครงสร้างทางด้านเนื้อหาอยู่ก็คือ กล่าวถึงหลักธรรมจำนวนสามสิบเรื่องนะแบ่งเป็นสามวรรควรรคละสิบเรื่องสิบเรื่อง ธรรมเทศนาเรื่องนั้นๆท่านเรียกว่าเป็นกถานะ แล้วก็ได้กล่าวถึงว่าทำไมญาณกถาจึงขึ้นมาก่อนก็เนื่องจากว่าพุทธศาสนาเนี่ยเน้นเรื่องญาณเรื่องปัญญาเพื่อเอามาแก้ความเห็นผิดมุ่งแสดงเรื่องอริยมรรคและอริยมรรคนี่มีสัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้า ในญาณซึ่งเป็นญาณกถาเป็นญาณที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีญาณเจ็ดสิบสาม จำนวนญาณเนี่ยซึ่งญาณเจ็ดสิบสามที่ว่าเยอะแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็คือไม่เยอะเพราะว่ามุ่งเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติอย่างเดียวนะฉะนั้นปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยมุ่งเน้นทางด้าน การปฏิบัติทางด้านวิปัสสนารวมทั้งพวกโพธิปักขิยธรรมเป็นหลัก ถ้าจะเอาชื่อญาณเยอะๆเนี่ยต้องไปอ่านญาณวิภังค์อยู่ในคัมภีร์วิภังค์เล่มที่สามสิบห้า ในญาณวิภังค์เป็นวิภังค์ลำดับที่สิบหกเนี่ยเขาจะมีญาณวิภังค์อันนั้นจะ กล่าวเรื่องญาณในแบบทั่วๆไปแบบกว้างๆ ส่วนญาณในญาณกถาของปฏิสัมภิทามรรคนี้ เป็นญาณที่เจาะจงในเรื่องการปฏิบัติเพื่อเอาไว้แก้ทิฏฐิอย่างเดียวนะคือพูดคนละแง่กันคือปฏิสัมภิทามรรคนี้เน้นไปที่การประกอบอริยมรรคเฉยๆเพียงแต่ว่าพอเป็นแนวท่านพระสารีบุตรท่านก็อธิบายละเอียดยิบเลยขยายออกมานะอย่างนี้ ถ้าพูดโดยองค์รวมเราไม่พูดเชิงแบบคำแปลทางพยัญชนะปฏิสัมภิทามรรคก็คืออุบายวิธีปฏิบัติที่จะทำให้เกิดอริยมรรคได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้านั่นเองอย่างนี้นะครับ อันนั้นคือทางด้านส่วนที่เป็น เนื้อหานะครับส่วนในด้านวิธีการนะในคราวที่แล้วก็ได้ให้ดูเล็กน้อยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะได้แชร์ให้ดู นะครับท่านใดไม่มีเอกสารก็หาดาวน์โหลดได้ใน อินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าที่ผมสอนนะในห้องเรียนผมก็สอนเสร็จแล้วก็จะเอาไปแนบไว้ท่านนิสิตก็ดาวน์โหลดได้นะครับ ใน ปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยนะครับ ท่านก็จะมีโครงสร้างทางด้านวิธีการในการแสดงธรรมะ เรื่องใดๆก็ตามท่านก็จะมีโครงสร้างคล้ายๆกันอันนี้เรียกว่าโครงสร้างทางด้านวิธีการหรือวิธีการของปฏิสัมภิทามรรคนะครับ อย่างเช่นในญาณกถาเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นมหาวรรคญาณกถานะครับนี่เป็นวรรคที่หนึ่ง ในวรรคที่หนึ่งคือมหาวรรคเนี่ยนะครับก็จะมี จำนวนสิบกถากถาที่หนึ่งก็ญาณกถา นะครับ เวลาท่าน อธิบายนะท่านก็จะเริ่มต้นที่ เรื่องของส่วนที่เป็น มาติกาก่อนหรืออุเทศก่อนนะครับ ก็ ท่านใดที่มีเอกสารก็ดูตามนี้ได้นะครับ ก็คืออย่างตรงนี้ท่านเขียนว่ามาติกาหัวข้อ ซึ่งความหมายก็จะเท่ากับอุเดสะหรืออุเทศนั่นแหละ หรือ สังเขปะก็ได้สังเขป สังเขปะนะครับสังเขปก็ได้นะครับ แล้วท่านก็จะมีชื่อยานต่างๆมาจำนวนเจ็ดสิบสามยานอันนี้ในญาณกถาเป็นกถาที่หนึ่ง นะนี่ กถาที่หนึ่งนะครับญาณกถานะครับ ก็จะตั้งอุเทศ มาก่อน ในที่นี้เรียกว่ามาติกานะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ญาณที่หนึ่งก็คือ โสตาวทาเนปัญญาสุตมเยญาณัง แล้วก็ญาณที่สอง สุตตวานะสังวเรปัญญา ศีลมเยญาณัง ญาณที่สามสังวริตวา สมาดหเนปัญญาสมาธิภาวนามเยญาณังไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ จนถึงญาณที่เจ็ดสิบสามนั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือ มาติกา เทศนะครับ ตัวมาติกาหรืออุเทศก็จะจบตรงนี้ จบมาติกา สำหรับในมาติกานะครับ ก็สำหรับเรื่องญาณกถาเนี่ยก็จนถึงญาณลำดับที่เจ็ดสิบสามเนี่ย ก็คืออนาวรณญาณังอนาวรณญาณญาณที่ไม่มีอะไรมาขัดขวางหรือว่าขวางกั้นอย่างนี้นะครับนะ ทีนี้ ต่อไปถ้าเป็นเรื่องของ การขยายความก็จะเป็นนิเทศขยายความนะครับ นะขยายความท่านก็จะตั้งคำถามขึ้นมาก่อนก็คือคำว่ากระถังอย่างนี้นะจริงๆคำเดิมตอนในมาติกาหรือว่าในอุเทศก็จะเป็นคำว่า โสตาวทาเนปัญญาสุตมเยญาณัง นะอันนี้อันนี้ก็คือคำที่อยู่ในมาติกา แล้วก็จะมีเติมคำนี้เข้ามาคำว่ากระถังอันนี้เป็นการตั้งคำถามที่เรียกว่า กเถตุกัมยตาปุจฉา นะครับกเถตุกัมยตาปุจฉาก็คือคำถามที่ ถามเพื่อประสงค์จะตอบเองคล้ายๆเป็นหัวข้อเพื่ออธิบายเฉยๆนะครับ เมื่อตั้งเป็นคำถามเรียบร้อยแล้วก็จะตั้งโครงสำหรับการอธิบาย ตั้งโครงอย่างใน สุตมเยยานังเนี่ยท่านก็ตั้งโครงในการอธิบายไว้จำนวน เป็นสิบหกชุดด้วยกันนะครับ เมื่อตั้งโครงเป็นสิบหกชุดแล้วก็ค่อยถามเพิ่ม ว่ากระถังเพิ่มมาอีกอิเมธัมมา อภิญญยาติโสตาวทานัง ตังปชานนาปัญญาสุตมเยยานังอย่างนี้ ท่านก็ตั้งคำถามขึ้นมาซ้อนขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้ก็เป็นกเถตุกัมยตาปุจฉาเหมือนกัน เสร็จแล้วก็จะตอบ ไล่ไปตรงนี้ก็จะเป็นวิสัชนา ก็คือตอบ ในคาถาอื่นๆก็จะทำนองเดียวกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเราพูดแบบสรุปแล้วสำหรับเรื่องของ โครงสร้างในด้านการแสดงนะครับโครงสร้าง การแสดง ใน คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคนะครับการแสดงธรรมในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคนะครับท่านก็จะมีคาถาใดคาถาหนึ่งเป็นตัวตั้งขึ้นมา เช่นญาณกถาเป็นต้นนะครับท่านก็จะตั้งหัวข้อขึ้นมาก่อนเรียกว่ามาติกา นะครับคือถ้าเราอ่านมาติกาเข้าใจหมดก็ถือว่าเราเป็นอุคติตัญญูหรือว่าเป็นคนเก่งก็ไม่ต้องอ่าน คำขยายก็ได้นะครับก็ท่านก็ตั้งหัวข้อขึ้นมาก่อนไม่ว่าจะเป็น ญาณกถาก็จะตั้งหัวข้อญาณเจ็ดสิบสามขึ้นมา ซึ่งก็จะเป็นคำอธิบายญาณแบบย่อๆอย่างที่ ผมได้ อ่านให้ท่านนิสิตฟังอันนี้เป็นบาลีเดี๋ยวคำไทยก็จะมีคำแปลออกมานะถ้าเราฟังคำแปลแล้วรู้เรื่อง ก็ไม่ต้องอ่านคำอธิบายก็ได้แต่ส่วนใหญ่คงยากแหละเพราะรุ่นหลังๆเนี่ย ก็หาคนที่เป็นระดับอุคติตัญญูก็คงจะยากขึ้นแต่โอกาสก็อาจจะพอมีอยู่แต่ว่าคงยากเนี่ย อันนี้นะครับท่านก็ตั้งหัวข้อขึ้นมาก่อนนะ เมื่อตั้งหัวข้อตรงมาติกานี้บางทีท่านพระสารีบุตรอาจจะตั้งหัวข้อขึ้นมาเองอย่างเช่นญาณเจ็ดสิบสามเนี่ยท่านตั้งหัวข้อขึ้นมาเองโดย วิเคราะห์จากพระสูตรต่างๆที่พระพุทธองค์แสดงไว้ว่ามีญาณอะไรบ้างท่านก็เอามาวางโครงไว้ บางทีในมาติกานี้ท่านไม่ได้ตั้งเองก็จะยกพระพุทธพจน์มาเลยเป็นบทตั้งเป็นอุเทศเรียกว่ายกสุตตันตะมาตั้งเลย แล้วก็ค่อยขยายนะครับ ตอนขยายเนี่ยก็จะเป็นนิเทศ นิเดสะหรือนิเทศ ขยายความ นะครับ ซึ่งตอนขยายความนี้จะแบ่งเป็นสอง สองส่วน นะอย่างนี้นะครับ ก็จะมีการตั้งปุจฉาขึ้นมานะครับตั้งปุจฉาก็คือตั้งคำถามนะครับตั้งคำถามเวลาตั้งคำถามเพื่ออธิบายให้ชัดเจนก็อาจจะ แจกรายละเอียดออกมาเป็นประเด็นประเด็นอย่างเช่น สุตตมยญาณเนี่ยญาณที่หนึ่งสุตตมยญาณนังก็ตั้งปุจฉาขยายออกมาเป็นสิบหกประเด็นนะแล้วก็แล้วแต่ว่าเรื่องนั้นๆจะยากไหมท่านก็จะตั้งคำถามแล้วก็แตกประเด็นออกมา เป็น กี่ประเด็นก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เมื่อแตกประเด็นเรียบร้อยแล้วก็จะวิสัชนา นะอย่างนี้ก็ จะ สมบูรณ์และเนื้อหาในเรื่องนั้นๆอย่างนี้นี่คือโครงสร้างการแสดงธรรมใน ปฏิสัมภิทามรรคนะครับอย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับใน ใน อย่างนี้เลยนะนี่คือญาณกถานะครับท่านก็จะตั้งชื่อญาณเจ็ดสิบสามขึ้นมานะครับ ซึ่งชื่อญาณเหล่านี้นะครับก็บางญาณท่านนิสิตก็อาจจะคุ้นเคยมีอยู่ในพระสูตรต่างๆนะแต่ในพระสูตรพระพุทธองค์ก็จะแสดง หนึ่งชื่อบ้างสองชื่อบ้างหรือว่าอาจจะใช้ชื่ออื่นส่วนใหญ่ในพระสูตรจะใช้คำว่ายถาภูจะญาณทัสนะหรือพูดว่าเห็นตามเป็นจริงยถาภูตังปชานาติอะไรก็ว่าไปนะครับนะอย่างนี้ ในสูตรนั้นอาจจะใช้คำนี้สูตรนี้อาจใช้คำอื่นก็ว่ากันไปท่านพระสารีบุตรท่านเป็นคนมีปัญญาท่านก็รวบรวม ชื่อยานต่างๆเหล่านั้นมาวางเป็นโครงใหม่นะมาวางเป็นโครงนะครับแล้วก็อธิบายย่อๆตั้งหัวข้อขึ้นมาจำนวนเจ็ดสิบสามญาณนะถ้าเราไปหาเจ็ดสิบสามญาณในพระสูตรเนี่ยไม่มีนะครับพระสารีบุตรเป็นคนตั้งขึ้นมาแล้วก็อธิบายอย่างนี้นะครับทำนองนี้แต่ว่าญาณเหล่านี้นะครับ ท่านเน้นเฉพาะญาณที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติเพื่อบรรลุธรรมเพื่อให้ได้ปฏิสัมภิทานั่นเองหรือเพื่อให้เกิดอริยมรรคนั่นแหละนะครับส่วนใหญ่จะเป็นญาณของพระอริยสาวก ส่วนญาณของ พวกปุถุชนนักปฏิบัติหรือผู้ที่ทำภาวนาก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาณต้นๆอย่างญาณที่หนึ่งจนถึง ญาณลำดับที่ แปดที่เก้าที่สิบอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนอกจากนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาณของพระอริยเจ้านะครับทำตรงนี้นะ อันนี้ก็คือ มาติกาหรือหัวข้อแล้วท่านก็ขยายความอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ ขยายความก็จะเป็น นิเทศนะครับ ตัวชื่อญาณก็จะเป็นมาติกา ต่อมาก็จะเป็น นิเทศเห็นไหมครับเนี่ยสุตมยญาณนิเทศเป็นขยายความและในนิเทศก็จะแบ่งเป็น ปุจฉา นะครับ แล้วก็วิสัชนา นะครับตอนปุจฉาก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยแล้วแต่ว่าเรื่องนั้นๆ จะมีรายละเอียดกี่ประเด็นที่ท่านตั้งวางเป็นโครงอย่างเช่นในสุตมยญาณนิเทศเนี่ยท่านวางโครงไว้ท่านจะอธิบาย สิบหก หมวดธรรมก็คือมีอภินยยธรรมปริญญยธรรมปหาตพธรรม ภาเวตพธรรมแล้วก็สัจฉิกาตพธรรมเป็นต้น จะแสดงเป็นสิบหกหมวด ตั้งเป็นโครงไว้ เมื่อตั้งเป็นโครงไว้แล้วก็จะวิสัชนาก็เป็นอันจบ นะครับ แบบนี้นะ ลักษณะทำนองนี้เรียกว่าโครงสร้างการแสดงของ คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคนะครับ ให้เราจำโครงสร้างอย่างนี้ไว้เวลาอ่านก็จะได้ไม่งงนะ ก็ต้องดูหัวข้อก่อนนะหัวข้อดูมาติกาก่อนว่าท่านตั้งไว้กี่ประเด็น แล้วก็ ในประเด็นนั้นๆท่านขยายว่าอย่างไร เพราะบางทีถ้าเราอ่านไปเรื่อยๆบางทีอ้าวอ่านถึงนี้พอท่านขยายไปเยอะๆเราก็อาจจะลืมหลงประเด็นว่าตกลงท่านอธิบายอยู่ในประเด็นไหน เราเข้าใจครบทุกประเด็นหรือยังอย่างนี้นะวิธีการง่ายๆก็คือเราจำมาติกาไว้ ว่ามีกี่ประเด็นเสร็จแล้วเราอ่านมาติกาเข้าใจไหมหรือเข้าใจว่าอย่างนี้ แล้วลองไปอ่านนิเทศขยายดูว่าท่านขยายเหมือนที่เราคิดไหมอย่างนี้ทำนองนี้นะครับอันนี้ คำขยาย ในนิเทศก็คือเพื่อให้เข้าใจมาติกานั่นเองอย่างนี้นะ